นี่คือค่ายกลสังเวยโลหิต รีบทำลายมันซะ พลังของข้าถูกดูดซับไปทันทีที่มันออกจากร่างกาย
มันเป็นกลลวง ฮ่าฮ่า นายน้อย ประมุขนิกายรอท่านมานานแล้ว คราวนี้มันถึงทางตันแล้วหรอ ถึงแม้ข้าจะเห็นมันกำลังมา แต่ก็ยังเปลี่ยนมันไม่ได้
ใครกัน
ปฏิกิริยาของเจ้าไม่เลวเลย
พี่สาว ท่านนี่เอง ครั้งที่แล้วเจ้าได้ให้ความรู้แก่ข้าในฝัน ข้ายังไม่รู้ชื่อของท่านเลย
ไม่เป็นไร เพราะข้าตายแล้ว คนที่อยู่ตรงหน้าเจ้าตอนนี้เป็นเพียงภาพที่ฉายเข้าไปในกระจกวิญญาณแห่งโชคชะตาสวรรค์
ฮะ
ข้าจะปรากฏตัวเมื่อ NieLi ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับเขา
ข้าไม่มีทางรู้เลย สวรรค์กำลังวุ่นวาย ถ้าเขาก้าวพลาดแม้แต่เพียงก้าวเดียว เขาจะถูกทำลาย ข้าทำได้แค่เฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสวรรค์ต่อไปเท่านั้น
ข้ารู้แล้ว ข้าต้องช่วยเขา นิกายเทพปีศาจ หยกสื่อสาร ไป
นายท่านตกอยู่ในอันตราย
NieLi ข้าจะตามไปเดี๋ยวนี้ อาจารย์ การไปนิกายเทพปีศาจตามลำพังก็เท่ากับการรนหาที่ตาย
เจ้ากำลังจะพังโถงนี้ เจ้าเป็นไดโนเสาร์ที่ดุร้ายจริงๆ ไปช่วย NieLi กันเถอะ น่าสนใจ NieLi ข้าจะให้เจ้าชดใช้ความอัปยศทั้งหมดที่เจ้าได้ทำไว้กับข้า ถ้าอย่างนั้น ให้ทุกคนถูกฝังไปพร้อมกับเจ้าเลย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ